บ้านเดี่ยวสุดหรูสไตล์ modern luxury ที่มี 3 ชั้น พร้อมลิฟต์ภายในบ้านให้ใช้งาน
สวัสดีครับคุณผู้ชมผมเจมส์จาก Connex Property นะครับวันนี้เนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาดูบ้านที่ไม่ใช่บ้านแบบธรรมดานะครับแต่เป็นบ้านที่ออกแบบมาสำหรับครอบครัวใหญ่ที่อยากอยู่กันยาวๆแบบไม่ต้องย้ายกับโครงการนี้เลยครับ Panara เทพารักษ์ครับ และแน่นอนครับสำหรับคนที่มองหาบ้านระดับนี้เนี่ยครับก็คือไม่ได้คำนึงถึงเรื่องแค่ความสวยเพียงอย่างเดียวแต่คำนึงถึงเรื่องการอยู่อาศัยและการเดินทางที่สะดวกด้วย ซึ่งโครงการนี้นะครับตั้งอยู่ติดถนนใหญ่เทพารักษ์เชื่อมสุขุมวิทศรีนครินทร์กิ่งแก้วบางพลีและขึ้นทางด่วนได้ทั้งบูรพาวิถีกับวงแหวนกาญจนาภิเษกอีกทั้งยังใกล้แหล่งช้อปปิ้งของกินอย่าง Market Village เพียง 10 นาที และเมกะบางนาแค่ 20 นาทีเท่านั้น ซึ่งถ้าใครครับทำงานอยู่โซนบางนา บางพลีหรือมีโรงงานมีธุรกิจอยู่แถวนี้ครับทำเลนี้ถือว่าใช้ชีวิตได้ง่ายมากครับซึ่งแบบบ้านของโครงการนี้มีทั้งหมด 3 แบบด้วยกันครับคือแบบ Prime Precious และ Prestige ครับ แน่นอนครับว่าวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูบ้าน type ที่ใหญ่ที่สุดของที่นี่ครับซึ่งมีลิฟต์ส่วนตัวภายในบ้านด้วยและจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูพร้อมๆกันเลยครับ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่หน้าบ้านแบบ Prestige แล้วนะครับซึ่งเป็นบ้านที่ใหญ่ที่สุดของที่นี่ครับซึ่งมีฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยก็คือ5ห้องนอน5ห้องน้ำเลยครับโดยแบบบ้านเนี่ยจะสังเกตได้ว่าเป็นบ้านลักษณะสไตล์ modern luxury ครับซึ่งมองจากภายนอกจะดูสวยงามน่าอยู่มากๆเลยครับผม โดยพื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านนะครับให้มาถึงเกือบ 400 ตารางเมตรเลยทีเดียวครับและก่อนจะเข้าไปในตัวบ้านนะครับเดี๋ยวผมจะพาดูบริเวณหน้าบ้านก่อนว่าทางโครงการเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างมาที่จุดแรกก่อนเลยครับผมก็คือเป็นจุดนี้ครับก็คือเป็นประตูรั้วนะครับโดยทางโครงการเนี่ยก็ให้เป็นประตูรั้วไฟฟ้ามาด้วย แล้วก็บริเวณที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นบริเวณพื้นที่จอดรถนะครับซึ่งไทม์นี้นะครับมีการรองรับที่จอดรถได้ถึง3คันด้วยกันครับแล้วมาบริเวณฝั่งนี้ครับตัวที่จอดรถเองเนี่ยก็ยังสามารถรองรับเป็นแท่น EV Charger ให้ด้วยครับคุณผู้ชม โอเคครับก่อนจะเข้าไปในตัวบ้านนะครับจะสังเกตได้ว่าประตูของตัวโครงการเนี่ยมีความสวยงามมากครับซึ่งประตูนี้นะครับเป็นประตูเนื้อไม้สักครับซึ่งมีระบบ digital door lock ให้ด้วยนั่นเองเดี๋ยวไปดูด้านในกันเลยครับผม แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันในบริเวณชั้นหนึ่งเลยครับทุกคน สังเกตได้ว่าโอ้โหประตูนี่ใหญ่มากเป็นรูปแบบของไม้สักนะครับ แล้วก็ส่วนแรกเลยครับที่เข้ามาแล้วผมก็จะเจอเลยเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ในส่วนของตรงนี้ครับซึ่งทางโครงการเนี่ยเขามีการบิ้วมาให้ โดยจะเป็นลักษณะของโอเคชั้นวางหนังสือเนาะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นตู้ไว้สำหรับใส่ของหรือสำหรับใส่รองเท้าก็ได้เนาะโดยจะสังเกตได้ว่าบริเวณตู้เนาะจะไม่มีหูจับให้เปิดให้แต่ลักษณะการเปิดเนี่ยจะเป็นการกดเข้าไปอย่างนี้ครับคุณผู้ชม นี่แล้วก็จะเป็นแบบเปิดออกมาได้เลย จะเห็นได้ว่าโอเคพื้นที่เก็บของเนี่ยเยอะมากเนาะสำหรับเก็บรองเท้า เก็บกระเป๋าก็ได้เช่นกันนะครับคุณผู้ชม โอเค ครับและสำหรับโซนถัดมาครับก็จะเป็นพื้นที่ที่ทางโครงการเขาออกแบบให้เนาะเป็นพื้นที่ไว้สำหรับนั่งเล่นนั่งพักผ่อนชิลๆและที่สำคัญนะครับ ตรงนี้คือบรรยากาศก็คือหนาวมากเพราะว่า มีแอร์ฝั่งฝ้ามาให้ด้วย ซึ่งเป็นแอร์ที่ลมค่อนข้างแรงเลยครับ โอเคครับ เดินถัดมาครับ จะเป็นบริเวณของโซนนี้ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเดินไล่มาฝั่งนี้ฝั่งซ้ายก่อนเลยกันนะครับ โดยจะเป็นพื้นที่ของครัวนะครับ ซึ่งครัวของที่นี่นะครับก็จะเป็นครัวภายในบ้านเลยนะครับ จะเป็นครัวลักษณะเป็นครัวยุโรปเนาะจะมีเคาน์เตอร์ครัวมาให้ ซึ่งจะแบ่งโซนสำหรับโอเคทำอาหาร แล้วก็มีหน้าต่างระบายให้ ตรงนี้จะเป็นโซน pantry หรือนั่งทานอาหาร และสำหรับโต๊ะทานอาหารก็จะเป็นการแยกมาต่างหากครับ ซึ่งรองรับที่นั่งได้ในทั้งหมด 6 ที่นั่ง และจะเป็นโต๊ะลักษณะเป็นลายหินอ่อน มีโคมไฟดูสวยงามเลยครับคุณผู้ชม และถัดมาครับเมื่อกี้ที่อย่างที่บอกไปนะครับ ครัวของที่นี่เนาะจะเป็นครัวภายในบ้าน ใครที่อยากทำอาหารไทยหรือมีกลิ่นแรงๆเนี่ยบริเวณด้านนอกครับ นี่ครับบริเวณด้านนอกตรงนี้ครับ ก็จะมีพื้นที่ ออกมานะครับ ถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าครัวด้านในมีไม่พอตรงนี้ก็สามารถ built-in ต่อเติมออกมาได้เช่นเดียวนั่นเองนะครับผม โอเคครับ เมื่อกี้พาไปดูหลังบ้านแล้วใช่ไหมครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราสรุปกันนิดนึงดีกว่า ถ้าเกิดเราเดินเข้ามาจากหลังบ้านเนาะบริเวณขวามือก็จะเป็นโต๊ะทานอาหาร และบริเวณซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นครัว อย่างที่ผมบอกไปตอนแรก และจุดที่น่าสนใจอีกหนึ่งจุด ที่ตอนแรกผมยังไม่ได้รีวิวก็คือจุดนี้เลยครับ ก็จะเป็นโซน living เนาะซึ่งสามารถรองรับแขกได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวจะมานั่งดูหนังฟังเพลง หรือใช้เวลากับครอบครัวตรงนี้ผมว่าโอเคมากๆเลยครับ และนี่ครับก็เป็นจุดไฮไลท์ของบ้านหลังนี้เลยครับก็คือตัวลิฟต์นั่นเองครับที่ผมได้บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปครับว่าบ้านหลังนี้ครับมีลิฟต์ภายในบ้านเนาะซึ่งทางโครงการเนี่ยก็ออกแบบมาครับสำหรับครอบครัวใหญ่เนาะที่มีหลากหลายวัย ไม่ว่าจะเป็นเด็กเอยหรือว่าผู้สูงอายุเอยก็สามารถเลือกใช้งานลิฟต์ตรงนี้ได้ครับและแน่นอนครับคนหนุ่มๆอย่างพวกเราก็คือต้องใช้บันไดนั่นเองครับซึ่งบันไดที่นี่ก็ออกแบบมาได้สวยงามมากๆเลยเดี๋ยวเราพาไปดูกันทีละชั้นกันเลยดีกว่าครับ ครับและตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตัวชั้น 2 ของบ้านแล้วนะครับผมซึ่งชั้น 2 ที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับก็คือจะมีหลักๆเลยมี 2 ห้องนอนด้วยกันครับโดยเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูห้องแรกกันก่อนว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะตามเข้ามาดูเลยครับ โดยห้องแรกที่ผมจะพาเข้ามาดูนะครับก็คือเป็นห้องนอนครับซึ่ง ดูกว้างมากแทบจะเป็น Master Bedroom ได้เลยนะครับผมซึ่งห้องนี้ให้เตียงอยู่ที่ 5 ฟุตนะครับก็คือถือว่าใหญ่พอสมควรเลยเนาะที่สำคัญนะครับน่าจะเย็นฉ่ำๆกันไปเลยเพราะว่ามีแอร์ฝั่งฝ้านะครับอยู่บนเตียงเลยทีเดียวแล้วก็ความสว่างของห้องก็ค่อนข้างโอเคเลยครับเพราะมีไฟที่ส่องสว่างเนี่ยหลายตัวมากๆบริเวณฝ้าเพดานเนาะและที่สำคัญครับบริเวณห้องนี้เนี่ยจะเชื่อมต่อกับระเบียงครับฝั่งของหน้าบ้านนั่นเองครับซึ่งเปิดออกมาก็คือกว้างมากครับในพื้นที่ของระเบียงเนาะ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับผม ครับและถัดมาครับเราได้ดูพื้นที่ของห้องนอนไปแล้วเนาะได้ดูระเบียงไปแล้ว ที่ผมบอกว่า <laughs> มันค่อนข้างที่จะกว้างเลยก็คือ ในส่วนของตรงนี้ครับเรียกได้ว่ามี walk-in closet ขนาดย่อมเลยก็ว่าได้ก็คือเป็นพื้นที่ตู้เสื้อผ้าเนี่ยให้คุณผู้ชมเนี่ยก็คือใช้งานได้อย่างหลากหลายเลยทีเดียวและที่สำคัญครับตรงนี้ครับ มีกระจกครับสามารถเปิดปิดไฟตรงนี้ได้แค่แตะไปเลย นี่ก็คงจะถูกใจสายแม่บ้านน่าดูเลยครับ และต่อมาครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของห้องนี้เลยก็ว่าได้ครับตามเข้ามาครับผม นี่เลยครับ ห้องน้ำก็คือกว้างมากครับคุณผู้ชมก็คือตกแต่งด้วยกระเบื้องลายหินอ่อนเนาะและที่สำคัญครับฝั่งขวามือผมครับนอกจากจะเป็น พื้นที่ห้องอาบน้ำแล้วเนาะก็ยังมี อ่างบาร์ทับมาให้ด้วยนั่นเองสามารถนอนแช่อ่างชมวิวด้านนอกก็ได้ครับหรือใครที่ กลัวว่าจะไม่ privacy เนี่ยตรงนี้ก็คือมีม่านสามารถกางลงได้นั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันเลยดีกว่าครับผมไปตามไปดูกันเลย ครับผมก่อนที่เราจะไปดูห้องถัดไปนะครับเดี๋ยวผมจะพูดถึงพื้นที่ตรงนี้ก่อนพื้นที่บริเวณตรงนี้นะครับของชั้น2ครับก็จะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์เนาะซึ่งทางโครงการเนี่ยเขาจัดให้เป็นพื้นที่ไว้สำหรับเป็นครอบครัวเนาะสามารถนั่งสันทนาการได้นั่งพูดคุยกันได้บริเวณตรงนี้ซึ่งมีทีวีให้ด้วยมีโซฟาให้นั่งเนาะและที่สำคัญบริเวณนี้นะครับก็ยังเชื่อมต่อกับระเบียงบริเวณข้างบ้าน อีกด้วย ครับเดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปกันเลยเนาะ และบริเวณห้องที่2ตรงนี้นะครับที่ผมได้เข้ามานะครับสังเกตได้ว่าทางโครงการเนี่ยเขาจัดเตียง6ฟุตเนี่ยใส่เข้ามาให้เลยนะครับโดยพื้นที่ของห้องนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเล็กกว่าห้องแรกที่เราได้ไปดูกันแต่พอใส่เตียง6ฟุตมาเนี่ยทำให้ดูฟูลเนาะทำให้ดูเต็มใครที่ชอบพื้นที่แบบไม่กว้างมากเนี่ยผมว่าห้องนี้ก็โอเคเลยและจุดไฮไลท์ของห้องนี้เนี่ยก็คือบริเวณตรงนี้เลยครับก็จะเป็นส่วนที่เชื่อมออกไปยังระเบียงของข้างบ้านนะครับซึ่งเชื่อมกับโซนอเนกประสงค์ของเมื่อกี้ครับก็คือจะเป็นระเบียงเดียวกันเลยจะเป็นลักษณะของลานกว้างๆแบบนี้เลยครับผม ก็คือสามารถจัด เก้าอี้จัดโต๊ะนั่งชิลพักผ่อนบริเวณตรงนี้ได้ เดี๋ยวเราไปดูชั้น3กันเลยครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่บริเวณชั้น 3 แล้วนะครับ ซึ่งบริเวณชั้น 3 นะครับก็จะประกอบไปด้วย 3 ห้องนอนเนาะแบ่งเป็นฝั่งขวาและก็ฝั่งซ้ายเดี๋ยวเรามาพูดในส่วนของฝั่งซ้ายก่อนแล้วกันครับว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งทางโครงการนะครับก็จะให้ฝั่งซ้ายเนี่ยเป็น 2 ห้องนอนเขาจะ built-in ในลักษณะแบบเป็นห้องของลูกชายและก็ลูกสาว จะมีความน่าสนใจยังไงเดี๋ยวผมจะขึ้น insert ภาพให้ดูแล้วกันครับ และอย่างที่บอกไปครับในส่วนของห้องของลูกชายลูกสาวเนาะ ทางตัวห้องเนี่ยจะไม่ได้มีห้องน้ำในตัวเหมือนกับห้องบริเวณชั้นล่างๆแต่ก็จะเป็นการสร้างห้องน้ำรวมมาให้ ซึ่งผมก็มองว่าโอเคนะสำหรับเด็กๆที่จะเข้ามาใช้ห้องน้ำ แล้วเราก็เข้ามาสู่ในห้องที่ใหญ่ที่สุดของชั้น 3 แล้วนะครับ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของชั้นนี้เลยครับ เมื่อเข้ามาเนี่ยก็ให้ความรู้สึกเป็นห้องใหญ่ใกล้เคียงกับพื้นที่ของชั้น 2 ที่เราได้รีวิวไปเลยนะครับ ซึ่งก็อยู่ที่คุณผู้ชมแล้วนะครับว่าจะเลือก layout แบบไหนเนาะจะอยู่ชั้น 3 หรือบริเวณชั้น 2 เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่าบริเวณชั้น3เนี่ยให้อะไรมาบ้าง ซึ่งส่วนแรกนะครับก็คือเป็นเตียงที่ผมบอกว่าให้ feel เหมือนพื้นที่ชั้น2เนี่ยก็คือตัวเตียงที่ทางโครงการบิวมาให้เนาะก็คือเขาจะให้เป็นเตียงขนาดแบบ 5 ฟุต และที่สำคัญครับแอร์ก็คือจ่อๆแบบนี้เลยเป็นแอร์ฝังฝ้า และบริเวณปลายเตียงเนาะก็เชื่อมต่อกับตัวระเบียง ซึ่งเป็นระเบียงบริเวณชั้น 3 ก็จะมีในส่วนของพื้นที่กันแดดเป็น facade นะครับให้มาเป็นแบบนี้เลย เมื่อเราได้ดูระเบียงกันแล้วใช่ไหมครับ ซึ่งบริเวณฝั่งนี้เนี่ยก็จะสามารถปรับได้ตามใจชอบเลยครับ ตามไลฟ์สไตล์เลย โดยจะปรับเป็นพื้นที่นั่งเล่นก็ได้ เป็นโต๊ะทำงานก็ได้ หรือมุมอ่านหนังสือก็ได้ แต่ส่วนนี้ทางโครงการก็ให้มาเป็นในส่วนของการวางทีวีเนาะ เผื่อไว้ดูทีวีนั่นเอง และถัดมาครับ อย่างที่ได้ผมบอกไปนะครับว่า feel นี้ก็จะให้เหมือน feel ห้องใหญ่บริเวณชั้น 2 แต่ก็จะมีข้อแตกต่างกันก็คือชั้น2เนี่ยเขาจะมีอ่างอาบน้ำให้ แล้วก็ชั้นนี้ก็จะไม่มีเนาะ แต่มีข้อดีข้อเสียที่ต่างกันครับ ซึ่งข้อดีของห้องนี้ดูเลยครับ สาวๆน่าจะชอบครับ ก็คือ ตู้เสื้อผ้าเนี่ยวางเรียงรายกันเป็นตับเลยนะครับผมก็คือให้มาแบบ big size เลยนั่นเอง สามารถใส่เสื้อผ้าเนี่ยได้เยอะเลยทีเดียว และที่สำคัญครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่โต๊ะแต่งหน้าเนาะวางเครื่องสำอางไว้แต่งหน้า แล้วก็มีsmart mirror ให้ด้วยนั่นเอง และถัดจากโซนตู้เสื้อผ้าแล้วก็โซนแต่งหน้าใช่ไหมครับ ซึ่ง ถ้าคุณสาวๆยังรู้สึกว่าโอเค วางของไม่เพียงพอเนี่ย ตรงสุดทางครับก็จะมีห้องนี้ให้เลยครับ เรียกได้ว่าเป็นห้องลับดีไหมเอ่ยก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆไว้แบบนี้ครับ ไว้สำหรับเก็บของก็ยังได้เลยครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำชั้นนี้กันครับ ครับแล้วก็บริเวณห้องน้ำของชั้น 3 นะครับก็คืออย่างที่ผมบอกไปตอนต้นก็จะมีข้อแตกต่างกันกับห้องของชั้น 2 ก็คือบริเวณห้องนี้จะไม่มีอ่างอาบน้ำให้นะครับแต่ก็จะเป็นห้องอาบน้ำที่ให้ feel แบบ sexy bath เนาะก็คือจะมีกระจก เปิด open แบบนี้เลยสำหรับใครที่กังวลนะครับเรื่องความ privacy ก็มีม่านตรงนี้ให้ก็คือมองจากข้างนอกก็จะไม่เห็นนั่นเองสามารถอาบน้ำได้อย่างโอเคชิลๆเลยยืนอาบน้ำตรงนี้ แล้วก็อย่างที่บอกไปไม่มีอ่างแต่ทุกห้องของที่นี่นะครับก็จะมีชักโครกอัตโนมัติให้ก็คือเป็นของ American Standard และที่สำคัญนะครับทุกห้องน้ำของบ้านหลังนี้เลยก็จะให้กระจกเป็น Smart Mirror ให้แบบนี้เลยครับ นี่ และสำหรับบ้านที่อยู่ในโครงการแบบนี้นะครับสิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยเนี่ยก็คือเรื่องของส่วนกลางนั่นเองครับซึ่งส่วนกลางของที่นี่ครับก็มีฟังก์ชันให้เลือกหลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฟิตเนสสระว่ายน้ำและก็สวนนะครับให้สำหรับลูกบ้านเดินเล่นนั่นเองครับ สำหรับโครงการ Panara เทพารักษ์นะครับราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 6.9 ล้านบาทถึง 19 ล้านบาทครับซึ่งราคาของแต่ละ type นะครับก็จะแตกต่างกันไปครับผมถ้าใครสนใจหรืออยากมาดูบ้านนะครับสามารถติดต่อผ่าน Connex Property ได้เลยครับหรือคลิกลิงก์ที่ด้านล่างนี้ได้เลยสำหรับหลังหน้านะครับผมจะไปบ้านหลังไหนต่ออย่าลืมรับชมหรือกดติดตามกันด้วยนะครับ เจอกันครับ